อยู่กับผมนะครับ Futasuki ตอนนี้เราอยู่ในเกม Devil May Cry 4 ก็หลังจากที่เราจัดการไอ้นั้นได้เราก็ได้อาวุธใหม่มาไม่ใช่อันนี้ โอ้โหดปะล่ะ บึ้มเด นั่นแหละ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ไป อุ๊ยของ ห้ามพลาดห้ามพลาดของนี้ ยิง เมื่อข้ามมาแล้วเราก็จะเจออ๋อไม่เจอ เจอไหมมันต้องมีสิ ปล่อยให้ว่างเงี้ยเหรอน่าว่าแล้ว พื้นที่กว้างขนาดนี้ เราจะได้ลองของใหม่ โอ้ โห โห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  โอ้โห อือหือ เฮ้ยเฮ้ย เออ อุ้ย ระเบิดทีเดียว มีไหม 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 สวยมาก ไปครับ นั่นไง เลเซอร์กันเลเซอร์กัน จบ โอ้ขาดตัวเดียวไอ้บ้า หาตั้งนาน เพิ่งจะโผล่ เฮ้ยหมุนลำกล้อง เก็บของ นั่นแหละ ไป โอ้ โซสมาส เดี๋ยวนะ เปลี่ยนดาบอ๋อนี่ เอาละเอาละเอาละ อู้อืมอืมอืม โอ้ย อืม อืมอืมอืม อืม ให้โดนมา จบ แน่ แน่ไหม หมดยังอ่ะ ไม่หมดไม่รู้ อืมอืมอืม อืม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  อุ้ย เสร็จกูละ มึง ขอบคุณครับ แพนโดล่าเด้อ เออ ง่ายกว่าเยอะ เฮ้ย โอ้ได้ลงมาถนนว่ะ เอาดิ ได้ลงมาถนนว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แปลงร่างอื้อ อือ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  อุ๊ย ตายไหมมึง ไม่ตาย ชาร์จ ยิงเอาไม่เป็นไร อืมอืมอืม อืม อืม โอ้ อืม ชาร์จพลัง ยิงเอาไม่โดน เอาอีกขั้นหนึ่ง ตายไหม ไม่ตาย ตายแล้ว เสียเวลาเลย มันขึ้นได้หรอวะเหมือนมันมีทางขึ้นให้อุ้ย ตกใจ เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ ไม่ขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อ่ะ โอ้ทำเงาทำไม่เป็น โอ้โห เออง่ายกว่า มันไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ โอ้ไม่ใช่ ทางนี้ หรือทางนี้ ไม่ได้ ไปไม่ได้ ก็ต้องทางนี้สินะ อ่ะกลับมาแล้วที่โบสถ์ มีอะไรโอ้ย มาราคานี้ อืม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 หายไหมหายไหมหายไหม หายไหม <laughs> ยิงกันเองแล้วมึง อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้กูหลบแล้วนะ ใจเย็น อืม อืม เตะ ชาร์จ ต่อย อุ๊ย อ้าว เมื่อหล่นเราก็ซ้ำ อุ๊อุ๊อุ๊ โอ้ โหดจุงเบย เอาละเว้ย เข้าละเว้ย เก็บเลือด เข้าทางไหนวะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กไม่เอาไม่ซื้อด้วยยืน ด้วยนี่เหรอ มาแล้วสู้กับแมลงวัน
It was my assumption that those demons would prove far inferior in the face of your tactics.
You summon and kill. Summon and kill. I fail to see the logic here. Is sanity the price to pay for power?
Humans. They are but stubborn
มึงมาเล่นละครเวทีอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
and foolish.
มึงว่างกันเหรอ
It takes a journey to hell for them to accept and praise their God. A fact that tickles Ione's judgment.
Ha! And your judgments interest me not. For I am here to reclaim what is rightfully mine.
That is what you think! And that is why I wait in your power!
You will fumble the opposition of my quest. Though I encourage
มึงมาเล่นอะไรกันอะไรกันเนี่ย
for an opportunity to battle a being of such grand illusion as you is a sweet fortune.
ลุยกันยัง อุ้ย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  เชียดเชียด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหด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  โอ้ อืมอืมอืม อืมอืม อุ๊ โอ้ยปาดาบไม่สนใจแล้ว อืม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  อืม อืม อืมอัปเปอร์คัต อ้าวนั่งเลย
How can there be such a difference between us?
You surrendered your humanity. It's that simple.
It's a simple
But you are not human! So why am I inferior?
You assume humans are weak. Okay, yeah, their bodies lack the physical ability of a demon.
จดด้วย
But humans possess something that demons don't.
มีบางอย่างที่ปีศาจไม่มี
What? What is it that demons lack? Please, for the sake of my research, please tell me! No, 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 no,
ยิง
no, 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 no,
If you're gonna continue your research in the next world,
no, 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 no.
do your homework first.
ปัง ทำกันบ้านมาก่อนนะ
And the rest is silence.
ปัง หล่ออ่ะ มาหล่อเลย อะไรอ่ะ โอ้ลงใต้ดิน ลงไปเอายามาโตะปะ นั่นไง ใช่เลย ดาบของพี่ชาย จุ๊บ ปิดประตู ว้าว จบตรุตรุ Mission clear เอมา โอ้เย่ ชอบจุงเบย อ๋อ มีมูวี่
I know this thing's a major cultural artifact, but it's bad for the community.
ย่อชู ติง แม่งใช้ท่าของเวอร์จิลนี่หว่า ถ้าใครเล่นภาค3มาจะรู้ว่ามันเป็นเหมือนเป็นดาบสุญญากาศอย่างหนึ่งยามาโตะแรงบอกเลย
You get it back?
ได้มาแล้วเหรอ
That's one sword.
ดาบหนึ่ง
And one to go.
และอีกหนึ่ง
Need some company?
อยากให้ช่วยไหม
I think you better help the others.
ไปช่วยคนอื่นเถอะ
Try to get them as far away from here as possible.
เอาให้พวกเขาออกไปห่างจากที่นี่
Got it.
ได้เลย จบแป๊บ เอาแล้วสู้กับบอสแล้ว ฮูฮิ ฮิฮู โอเค power ups มีอะไรไหมกิลกาเมส 2001 เลยเหรอเดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อน เพราะกันมันน่าจะมีแพนโดราน่าจะอัพครบแล้ว Revenge ฟึบ ฟึบอ๋อโอเค โคโยเต้ Charge Shot ไม่ค่อยจำเป็นอะ ซิโฟนี่ Charge Shot ก็ไม่จำเป็น มันไม่ค่อยทำอะไรได้อะ ดู Sword Master ดีกว่า ใช้อยู่2อันอะ Gunslinger กับ Sword Master แค่นั้นอะ เลเวล 4 6001 เลยเหรอ แม่เจ้า แพงจังวะ Trickster โยโย่กันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยไม่ค่อยอัพอะเพราะมันกันอย่างเดียวไง ก็เลยแบบ แล้วตูไม่ค่อยจะกันด้วย <laughs> ตูจะลุยอย่างเดียวเลย Ability Enemy Step ไม่จำเป็น อัพซอสละ Gilgamesh Flush ไม่รู้อะโอเคมันคือกระโดดอะ มีรีฟันด้วย เอาดิ เจ๋งปะล่ะ4 ใน 3 ตังมี 50,000 Holy Water Blue Orb 4/6 Purple Orb 4/7 Gold 2/3 ไม่ค่อยจะเป็น อ่ะ Blue Orb อันนึง แล้วก็ Purple อันนึง หมดแล้ว <laughs> นี่เหลือคือเก็บ 80,000 อันนี้ฟ้าอีกหนึ่ง แล้วได้อีกช่องหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งคือคุณต้องไปเก็บส่วนเสี้ยว Purple อีก2 โอเคครับ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ